สวัสดีค่ะมาพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมา
แค่ช้อนเดียวจะล้างความสกปรกได้ไงเนี่ยใจเย็นๆทุกคนซันไลต์ช้อนเดียวก็เอาอยู่
รีวิวขนมอันใหม่นะคะอันนี้ก็ฟังใส่หูฟังอยู่นะคะ นี่นะหูฟังสีดำ
ซันไลท์เลมอนเทอร์โบช้อนเดียวเอาอยู่
แล้วด้วยสายแบบนี้ เอาขึ้นไม่ขึ้นอ่ะ คือใส่โทรศัพท์ไว้ตรงนี้อยู่นะ
วันพิเศษแบบเนี้ย
เราไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาชิมกันเลยว่า เกะกะว่ะเดี๋ยวค่อยฟัง ค่ะก็ถอดดีกว่ามันเกะกะ
ยุบหนอ
เดี๋ยวค่อยฟังแล้วกันเนาะ
พองหนอ ยุบหนอทำอะไรไม่ชม
เดี๋ยวเรามาชิม
อ้าว
รีวิวขนม
ก็คิดดีทำดีไง
กินขนม
แล้วก็ต้องกินดีด้วยนะคะ
รีวิวขนม EP ที่ 4กัน
เจนี้มาอิ่มบุญกับดีน่ากันค่ะ กราบค่ะบุญรักษาค่ะ
โอ้โห
ปวดหัว เป็นไข้
แกะออก
ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล
วันนี้ก็ถ่ายคลิป
500 มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร
แกะยากมากอะ
ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ขออนุญาตใช้ฟันกัดเลยละกันนะคะ
โฆษณา เนรมิตอะไรก็ได้ริ้วรอยแผลเป็นก็หาย
ขอว่าเสียงแป๊บนึง
แล้วคุณยังจะคิดว่าจริงแต่ Smooth E Skin Therapy
ตอนนี้เรากำลังดูชิงลอยชิงลาน
ริ้วรอยแตกลายการระคายเคืองจากผิวแห้งลดลงของดีเทคนิคมาไม่ต้องมั่นใจ Smooth E Skin Therapy
โอเคค่ะก็ แกะมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นขนมแบบสีแบบนี้นะรสแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเนาะแอปเปิ้ลกับเลมอนนะคะ กับองุ่นเนาะแอปเปิ้ลเลมอนองุ่นนะคะ อันนี้แอปเปิ้ลนี่เลมอนนี่ก็องุ่นเนาะ ชิมเลยนะคะ มันแบบมีแอปเปิ้ลอะมีความแอปเปิ้ลอะ อันนี้เหมือนแอปเปิ้ลเขียวจริงๆนะ รสชาติแบบ พูดไม่ถูกอ่ะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีวิธีกินให้ดูหรานะคะ โอเคค่ะ part นี้นะคะ ก็เปลี่ยนดีกว่าค่ะ วิธีกินขนมให้อร่อย เดี๋ยวเราไปจะไง เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ค่ะมีประมาณ3วิธีนะคะ วิธีแรก กินใส่แก้ว อันนี้อยู่ที่โต๊ะรีวิวนะคะ คือเราก็เปลี่ยนโต๊ะไปโต๊ะมาแล้ว อุ้ยสีมันใสมากๆเลยอะ ดูดิ สีใสมากๆ เดี๋ยวได้เท่านี้พอ เดี๋ยวเก็บไว้ทำอีกอันหนึ่งต่อด้วย ชิมเลยนะ
ชีวิตของเขาและเธอได้ กับปาฏิหาริย์
อืม
ที่จะทำให้คุณทึ่งยิ่งกว่าเดิม
แบบ น้ำผลไม้ใส่วุ้นอะ สีมันแบบออกใสๆมากๆเลยนะคะ
ใน Let Me in Thailand ซีซั่น2ทุก
โอ้โห
เวลา 2 ทุ่ม 50 นาที 1 ตุลาคมนี้ทางช่อง Workpoint หมายเลข
วุ้นแบบ
23
วันนี้ใช้ กล้องทำ กล้องแบบ ถ่ายรูปนะคะกล้องแบบไม่ใช่โทรศัพท์นะ เป็นกล้องอะ ไม่ใช่กล้องโทรศัพท์นะคะวันนี้
ทุเรียนบ้านกูไม่มีต้นนะเว้ย ทุเรียนอะไรครับพี่ ก็ทุเรียนยังไม่มีต้น มึงเคยใช้ทุเรียนมึงเคยเห็นต้นไหมล่ะ
วันนี้ใช้กล้องหน้าถ่ายนะคะ แล้วก็ ทำไงอะโอนเข้าโทรศัพท์ แต่ วิธีนี้เราไม่รู้นะคะ เพราะว่า เราเป็นคนถามเนาะ โอเคนะคะ หมดแก้วแล้วค่ะ ต่อไปวิธีที่สองค่ะ ค่ะวิธีที่สองนะคะ กินแบบโฆษณาค่ะ ในทีวี เริ่มเลยนะ 1 2 3สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรานะคะก็จะมา
ความฝัน
กิน
ไม่ง่าย มีท้อ แต่ไม่เคยถอย
อะไรไม่รู้นะคะ ทุกคนชอบกินกันใช่ไหมคะ
มีเบอร์ดี้อยู่เคียงข้าง
อันนี้ก็เป็นแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมให้ดูกันเลยนะ
เบอร์ดี้เอสเปรสโซ่พิถีพิถันกับกาแฟเข้มข้น
นี่นะคะ กินได้โดยเฉพาะเที่ยงคืนนะคะ หรือไม่ก็ตีหนึ่งเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้ากินตอนเช้ามันจะ
ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่อร่อยเข้มข้น
ถ้ากินตอนเช้ามัน แปลกนิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ รสชาติอันนี้นะคะ ก็จะออกวุ้นๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นวุ้นนะคะ อะไรของแก โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะ กับโฆษณาวิธี3กินแบบเขย่า30 ครั้ง ที่เกียจเขย่าเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 30 ครั้งแล้ว นะคะ มันเหมือนมี4วิธีมากๆเลยอะเอาไปแช่ตู้เย็นเลยอะ กินยังไงให้ไม่น่าเบื่อ โอเคเรียบร้อย
มันก็จะไม่กลับหาเรา หนังยางที่เรายิงไปมันไปไหม อาจารย์คงครับ มาครับผม
วุ้นละเอียด <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นกันค่ะ โอเคค่ะ ก็มาถึงตู้เย็นแล้วนะคะ นี่นะตู้เย็นนะ เปิดมา นี่นะคะ ก็จะเป็นของในตู้เย็น แล้วเดี๋ยวเราก็แช่เลยแล้วกัน แช่ไว้ใน เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องแช่ห้องฟิตสิคะ วิธีที่4มันอาจจะซับซ้อนยุ่งยากไป ถ้าแสงไม่มีก็ต้องขอโทษด้วย นี่บนห้องฟิตเรานะคะ คืออะไรมันแทบจะไม่มีอะไรเลย แช่ไปนะคะ ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะกับ 10วิธีกินแบบไม่ โอ๊ย10วิธีกินให้แบบไม่เบื่อนะคะค่ะสำหรับใครที่ชอบ part นี้นะคะก็ เราต้องถ่ายให้ดูป่าวะ ใช่ไว้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วกัน
อย่าเพิ่งโยนลูกเต๋านะครับ
โอ้โห stop เป็นชั่วโมงเลยนะเธอ stop เป็นชั่วโมงอะแก งั้นนอนแล้วกันค่ะ
สื่อสัมผัสถึงได้
เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
7 4
โอเคค่ะก็ครบไปแล้วนะคะ2ชั่วโมงนะคะ ส้ม <laughs> คืออะไรคือส้มเวอร์อะแก เดี๋ยวเราจะเอามาก่อนนะคะครบไปแล้วนะคะ2ชั่วโมง ค่ะก็คืออันนี้ไม่ได้แช่ห้องฟิตนะคะเพราะว่าแช่ห้องฟิตไปแล้วนะมันแข็งไปเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็เลยแบบ มันแข็งแล้วมันก็บีบไม่ออกเลยอะค่ะ เราก็เลยต้องแบบเอาไปแช่ห้องข้างล่างนะ2ชั่วโมงแล้วนะคะส้ม ก็ทิ้งไว้อีก1ชั่วโมงเนาะ
เอางี้ เดี๋ยวจะหาว่าผู้หญิง ผู้ชายบ้างใครจะโยน2โยน1ก็ได้ฮะทำมือครับผม
ตอนนี้กี่โมงละ ตอนที่เพิ่ง ตอนที่เพิ่งเริ่มถ่ายก็
เขย่านะครับต่อครับ 5 6
1 โมงเย็น
2 5 1 2 8 บวกล่างอีก เท่าไหร่ฮะ
ไม่ไรอันนี้ก็4 โมงแล้ว
12 13 21 21 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
4:00 นะคะ
7 18 19 20 10 วินาทีทุกคน
เย็น ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปกันนะคะ ค่ะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย